ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องน้องสกายลูกแม่วิวด้วยนะครับ
แม่มาอาบน้ำมนต์ แม่ตากแดดดูฟ้า น้องพรลุกมาลูก ดูแม่ตากแดด ฟ้าเหรอ รับบัตรคิว
เล่มใหญ่ไหมอ่ะ
ยังไม่ใหญ่หรอก
เอออยากเอาเล่มใหญ่
ก็จะลองดูกันหน้าเหรอลูกนี่ให้คนรดน้ำมนต์อายุหกสิบลดก่อน
ทำไมห้าขวบอ่ะ
ไปหน้าหัวบ่ลูก รอคิวเนอะ อ่าอืม
อยาก
ขอนั่งหน่อยขอนั่งสกายได้ปะ
อยากอาบอาบน้ำ ขออาบน้ำก่อนนะ
ตรงฝั่งนู้นเท่านั้น
ก็น้อง
ใกล้ถึงคิวแล้วใกล้ถึงคิวแล้ว
แคนดี้คิวที่ไหนนะ
ร้อยแปดสิบกว่า
ไปด้วยกันเลย
มีบรรยากาศร่มเย็นมากๆเลย
ใช่ไหม ไก่
อันนี้ เดินตรงค่ะ
รู้ว่าไง
เดินตรง เก้าสิบ สุภาพนะนี่เราถึงรถน้ำแล้ว
อยากนั่งกับแม่
ไป เดินข้างหน้าเดินข้างหน้านับคิวนับคิว เดินตรงเดินตรง ถ่ายอะเมื่อกี้แม่ลืมกดถ่ายรูปอ่ะ
แม่ไหวไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเท่านี้พอแล้ว
แม่ขออีกรอบนึง
ไม่แล้วตอนนี้มีคิวเต็มเลยโอเค บ๊ายบาย ขอพอเรียบร้อยแล้วพอโอเคพรอะไรให้ตัวเองบ้างเมื่อกี้
ไม่บอก
ไม่บอกเหรอ นิดนึงหวังนิดนึง
ขอให้ใครยืนเก่งๆก็แค่พอ
เหรอ